คันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับ มีปัญหาเรื่องรอบเดินเบา เปิดแอร์ รอบตกนะครับ เข้าเกียร์รอบตก บางทีเครื่องดับแต่วิ่งยาวๆ ลูกค้าแจ้งว่าไม่มีปัญหานะครับ อย่าติดไฟแดง อย่าทิ้งโค้ง อย่าชะลอนะครับ แม้นั้นแล้วเครื่องจะดับทันที แล้วก็พยายามรีบปิดแอร์นะครับ ขณะที่ชะลอนะ อันนี้ผมแก้ไขติดตั้ง vacuum ให้แล้วนะครับ ติดตั้ง vacuum ให้แล้ว แต่เครื่องคันนี้มันก็ยังไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่ เท่าที่ผมเคยลองมาหลายๆคันนะ คันนี้เครื่องยนต์ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ก็ปัญหาที่ลูกค้าบอกว่าเปิดแอร์รอบตกเข้าเกียร์รอบตกก็จบละ ยังมีปัญหาไอ้พวก เครื่องสะดุดปลายท่อดังปุ๊ดปัดนะครับ เครื่องมันก็ยังเดินไม่ค่อยเรียบ ยังไม่ 100% นะครับ คันนี้ก็รถติดแก๊สด้วย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า รถติดแก๊สส่วนใหญ่จะเป็นพวกวาล์วกำลังอัดหายนะครับ แล้วก็มันจะเดินเบาไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้ลูกค้าให้ทำก็เลี่ยงรอบเดินเบานะครับ อันนี้ก็สายหัวเทียนก็อาการเบื้องต้นก็จัดให้ลูกค้าแล้วก็ยังมีอยู่นะครับ พวกอาการสะดุด นะครับ อาการสะดุดเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่เวลาขับก็ไม่มีอาการสะดุดนะครับ ถ้ามันมีอาการสะดุดขณะเดินเบาเท่านั้นนะครับ แล้วก็อาการเปิดแอร์เข้าเกียร์ ก็ เลี้ยงรอบตกก็หายแล้วนะครับ คราวนี้ถามว่า 100% ไหม ผมบอกลูกค้าหลายๆคนได้เลยนะครับ มันก็อยู่ที่อาการรถที่จะสมบูรณ์ ที่เวลาสตาร์ทแล้วติดชึ่งทีเดียวรอบเครื่องเดินนิ่งนะครับ อยู่ที่อาการของรถด้วยนะครับ รอบก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เปิดแอร์ รอบก็จะชดเชยขึ้นให้ นะครับ แต่คราวนี้มันยังมีอาการสะดุดอยู่นะครับ เวลาสตาร์ทครั้งแรกมันยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถามว่า 100% ไหมไม่เลยนะครับ แต่ถามว่าชดเชยไหมตอนนี้ชดเชยนะครับ เปิดแอร์ อะไรได้ละ ขนาดรอบ 1,000 ดูเอา นะครับ ปิดแอร์เนี่ย เปิดแอร์ เนี่ยชดเชยได้ละ 1,000 นะครับ เนี่ยผมทำตัวชดเชยให้ละ ที่เหลือเครื่องยนต์ลูกค้าต้องไปไล่ต่อ หรือจะให้ผมไล่ต่อก็ว่ากันอีกทีนะครับ คราวนี้ระบบ รถติดแก๊สด้วยนะครับ ระบบรถติดแก๊สระบบหัวฉีดก็จะปวดหัวนิดนึง อะไรเสียกันแน่นะครับ กล่องเสียผมก็เคยเจอนะ ปัญหาที่เครื่องยนต์เดินไม่เรียบเนี่ย ไอ้กล่อง ECU หรือ ภาคแปลงไฟในกล่อง ECU อ่ะ มันเสื่อมสภาพนะครับ รถมันสตาร์ทได้ปกติเนี่ย แต่มันเดินเบาไม่ค่อยเรียบอย่างเงี้ยครับ ก็เคสนี้ก็จบนะครับ เข้าเกียร์เปิดแอร์รถไม่มีดับแล้วนะครับ นะครับเนี่ยรถไม่มีดับละเข้าเกียร์ดีอยู่ เกียร์ดีนะครับ ไฟมันดับนะครับเกียร์ถอยแล้วกันเกียร์ถอยเนี่ยครับ รอบก็จะนิ่งรถไม่ดับแล้วครับ ปิดแอร์ ปิดแอร์ เปิดแอร์ รอบนิ่งนะครับปิดแอร์ เปิดแอร์ขณะเข้าเกียร์ถอยอยู่นะครับ เปิดแอร์เข้าเกียร์อยู่นะครับรถไม่ดับแล้ว นะครับ รถไม่ดับแล้ว ลูกค้าถ้าเอาให้ดีนะครับต้องไปไล่ระบบ เครื่องยนต์ให้สมบูรณ์มากกว่านี้นะครับมันก็อยู่ที่หลายปัจจัยนะครับที่ลูกค้ามาหาผมมันก็เจ็บๆออดๆแอดๆไม่มีคันไหนหรอกครับที่ขับมารถดีๆดีๆแล้วมาให้ผมทำไม่มีหรอกครับมีแต่รถใกล้เสียใกล้พังเนี่ยครับเดินเบาไม่ได้ขับไม่ดีอะไรประมาณนี้ครับ ก็บางคันก็จบ step นี้ก็เนียนบางคันก็จะมีออดๆแอดๆกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ลูกค้าก็ไปพิจารณากันดูนะครับ รถแต่ละคันอาการแต่ละคัน โรคประจำตัวหรือ รถ แต่ละคันนะครับ โรคแต่ละโรคเหมือนคนนี่แหละครับบางคนก็แข็งแรงดีบางคนก็แข็งแรงไม่ค่อยดีนะครับ ให้ยาเม็ดเดียวมันก็จบอันนี้ก็ต้องให้ยาหลายเม็ดแน่นอนนะครับ อันนี้ผมให้ยาไป2เม็ด3เม็ดก็ยังดีขึ้นนะครับดีขึ้นก็ถือว่าดีขึ้นนะครับก็ใส่แวคคัมเข้าไปก็ดีขึ้นนะครับเปลี่ยนหัวเทียนสายหัวเทียนก็ดีขึ้นนะครับแต่ยังไม่หายขาดก็ยังมีสะดุดบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ลูกค้าก็ลองพิจารณากันดูนะครับมาทำรถกับผม บางทีก็อาจจะ จบ ไปเลย 100% นะครับ บางคันก็ยังมีเหลือบ้างนิดๆหน่อยๆก็พิจารณากันดู รถท่านเป็นยังไงกันนะครับ รถท่านกันเป็นยังไงกันสภาพเป็นยังไงครับดีไหมนะครับ อาการปัญหาโรคแตกมากเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าติดตั้งแวคคัมมาแล้วนะครับอันเนี้ยลูกค้าติดตั้งแวคคัมมาแล้ว1ตัวแต่อันเนี้ยไม่ได้ใช้แล้วผมถอดออกไปแล้ว นะครับอันนี้มันใช้ไม่ได้ อันนี้ของผมก็ ดูเอาอยู่ใต้ลิ้นปีกผีเสื้อนี่ครับ2ตัว เจาะใต้ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ เนี่ยราคาเนี้ยผมทำอยู่ 3,500 นะครับเสียเวลามากงานนี้นะครับเสียเวลาอย่างนั้นไม่จบนะครับ ทำแบบนี้อย่างนั้นไม่จบแล้วก็ขับไม่ดีด้วยนะครับ ถ้าไม่ทำแบบนี้ ไปลองขับกันดู สตาร์ท รอบคันนี้มันเหมือนคล้ายๆมันจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับถามว่าเดินเบาได้ไหมเดินเบาได้นะครับมันจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ เข้าเกียร์ดี ดี รอบชดเชยดีนะครับ เกียร์ดีรอบชดเชยดีเปิดแอร์ ขนาดรอบ 1,000 นะเนี่ย ขนาดรอบ 1,000 เปิดแอร์ เข้าเกียร์ นะครับ รถไม่มีดับ ไฟดีน้ำมันดีแก๊สดีถ้ากล่อง ECU ไม่ดี จ่ายมาไม่เนียนจ่ายไม่เรียบมันก็ บุบบุบบับบับผมเคยเจอนะครับอาการแบบนี้ไล่จน ต้องเอากล่องไปซ่อมนะครับ สุดท้ายก็เป็นที่กล่องจริงๆนะครับ อย่างนั้นก็ไอ้พวกวาล์วรั่ววาล์วซุดนะครับกำลังอัดไม่ค่อยดีเดินเบาไม่ค่อยได้นะครับ เนี่ยขนาดผม ติดไฟดงไฟแดงถ้าพูดถึงนะถ้าติดไฟดงไฟแดงประมาณเนี้ยมันก็จะได้ประมาณเนี้ย เปิดแอร์เลย ร้อน อันนี้ใช้น้ำมันอยู่นะ ใช้น้ำมันอยู่ ใช้น้ำมันอยู่ เดี๋ยวผมจะใช้แก๊ส อันนี้ขณะเดินเบา เหม็นกล่องไม่ค่อยดีด้วยเนี่ย ต้องไล่นะครับคันนี้ อันนี้ผมทำเดินเบาให้ได้ละ 1,000 รอบนิ่งๆเปิดแอร์ เข้าเกียร์ เนี่ยได้ละ ไม่ดับแล้ว นะครับ กดแก๊สดิ แก๊สดังละฟังเสียง แก๊สเอานะครับดังแตกเลย เป็นแก๊สละนะครับ แก๊สจะรอบสูงกว่าน้ำมันนิดนึงนะครับเนี่ยแก๊ส2 ขีด แก๊สจะสูงรอบน้ำมันนิดนึง นะครับ ปิดแอร์ เข้าเกียร์ดี เอาเลข2แล้วกันดี ไฟมัน หลอดไฟมันน่าจะขาดเปิดแอร์ นะครับก็จะได้ประมาณนี้ไม่ดับละ ดันดีไว้นะครับดีหลอดมันขาดนะครับตำแหน่งเกียร์ดี เนี่ยมันไม่ดับแล้วครับ มันไม่มีดับแล้วขับดีแล้วครับ ขับดีแล้วมันไม่ดับแล้วครับเนี่ยขนาดเบรกขนาดติดไฟแดงถ้าพูดถึงนะ รถไม่ดับแล้ว รอบ ความเร็วก็อยู่ศูนย์นะครับ ความเร็วก็จะขึ้นดูเอา20 แอร์ก็เย็นดีด้วยนะ ได้นิ่งๆกันไปนะครับไม่มีดับเปิดแอร์เข้าเกียร์ นะครับ คอมแอร์ตัดละ วนในหมู่บ้านให้ลูกค้าสักนิดนึงนะครับ จะได้บอกลูกค้า ว่าอาการมันดีขึ้นนะครับ ให้ยาไป 2-3 เม็ดดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่หายขาด โรคของลูกค้ามันอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับรถคันนี้โรคมันจะแทรกซ้อนกันเยอะกันหน่อย บางคันมาทำกับผมช่างเปลี่ยนหัวเทียนสายหัวเทียนให้หน่อยดิผมจับเปิดฝาสูบเปลี่ยนประเก็นฝาสูบจบ นะครับ ก็เช็คกันดู ปวดหัวเจอรถแต่ละคัน บางทีคิดว่าง่ายมันก็ไม่ง่ายคิดว่ายากมันก็ไม่ยากต้องวิเคราะห์กันดูเสียเวลาอยู่ครับงานพวกนี้ เสียเวลาแต่ก็ต้องรู้ปัญหาให้ได้ว่าอาการรถเป็นไงนะครับ เนี่ย คอมแอร์ตัด รอบก็จะนิ่ง นะครับ เนี่ยรอบนิ่งเลยหยุดรถอยู่นะครับ คอมแอร์ตัดไปแล้วนะ รอบนิ่ง คอมแอร์ทำ นะครับ อยู่ในตำแหน่งจอดนะครับ ปิดแอร์รอบก็เหลืออยู่ 1,000 นะครับ 1,000 แก๊สรอบจะสูงนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับประมาณ 1,200 ผมว่ารอบประมาณนี้มันก็ไม่น่าเกลียดหรอกครับรถเก่าแล้วจะให้รอบเหมือน700 800นี่คงว่าไม่ได้หรอกครับส่วนน้อยจบยากยากครับรถเก่าๆเปิดแอร์ ถ้ามันได้รอบขนาดนี้ผมว่าถือว่าโอเคแล้ว เข้าเกียร์เปิดแอร์ก็อยู่ประมาณนี้กลับรถดีกว่า ขณะกลับรถอยู่หน้าบ้านเขาก็ เข้าเกียร์ ถอยก็ปกติ เปิดแอร์ด้วยนะ ลูกค้าบอกว่า เปิดแอร์ไม่ได้มันจะดับทันที มันจะดับทันที อันนี้ผมขับในหมู่บ้านไม่ต้องขับเร็วหรอกครับ ถ้าจะลองแบบว่าเรื่องรอบเดินเบา ขับช้าๆขับเบาๆพยายามเบรกดูที่คอมแอร์ตัดต่อเข้าเกียร์เปิดแอร์ ถ้าขับเร็วส่วนใหญ่รถลูกค้าไม่ค่อยมีปัญหานะครับ จะมีปัญหาพวกติดไฟดงไฟแดงเดินเบาอะไรเงี้ยแค่ขับลำบากแล้วนะครับ ขับลำบากมาก ขับลำบากคืออะไรคือเข้าเกียร์ดีไม่ได้บางทีเครื่องดับอะไรเงี้ยครับ บางทีรอบค้าง บางทีคอมแอร์ทำปุ๊บดับปั๊บอย่างเงี้ยครับเปิดแอร์ปั๊บดับปั๊บรีบดับเลยครับรีบตะครุบดับเลยอย่างเงี้ยครับ อันนี้ไม่ดับนะขับปกติเป็นรถทั่วไปเลย รถก็เหมือนกับคน เป็นหลายโรคก็รักษากัน หลายอาการให้ยากันหลายแผนก โอเคขอจบรีวิวไว้แค่นี้อันนี้มาลองรถในหมู่บ้านก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ลองติดไฟดงไฟแดงเข้าเกียร์ดูนะครับ ว่ามันจะดับอย่างที่ลูกค้าบอกไหมหลังจากที่ทำเสร็จแล้วก็ไม่มีนะ ก็ขับดีนะ งานพวกนี้เป็นงานละเอียดแล้วก็เสียเวลานะครับ ใช้เวลาด้วยนะ เนี่ยขนาดเปิดแอร์เลี้ยวไม่มีดับนะครับ ไม่มีดับ
ถ่ายรูปไว้ก็ได้